สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้เรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำที่ใช้ทอมณโฑ ฤ รือ ที่มีอยู่ในแบบฝึกหัดของเรา ดังนั้นเราจะต้องมาทำความรู้จักคำเหล่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะ พฤกษา อ่านว่า พฤกษา หมายถึง ต้นไม้ ฤดี อ่านว่า ฤดี มีความหมายว่า ใจ หรือความยินดี มณโฑ อ่านว่า มณโฑ หมายถึง นางมณโฑในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ มฤคี อ่านว่า มฤคี มีความหมาย เช่น กวาง เก้ง บัณฑิต อ่านว่า บัณฑิต เป็นผู้มีความรู้ หรือผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญา เอาละค่ะเด็กๆ ทีนี้เราก็รู้ความหมายของคำในแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบห้า กันเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็สามารถนำไปเติมได้อย่างถูกต้องและอ่านออกเสียงถูกต้องได้ใช่ไหมคะ อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ก่อนส่งคุณครูนะคะ